กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
AD เริ่มจะหมดว่ะ ผมต้องไปหาจกแคปมาเยอะๆแล้ว AD เริ่มจะหมด เพนก็ต้องไปซื้อ ใช่เหรอ พี่สโนจกแคปด้วยเหรอ
โทษพี่โทษ
อ้าวไอ้เหี้ยป้าดกูหา
คนอื่นอ่ะพี่มัน
ใครพี่ใครแทง ไหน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 
เนี่ยตัวเนี่ยตัวที่ผมอุ้มอยู่อ่ะ มันเล่นกับผมแล้วมันไปแทงคนอื่นอ่ะ
เอาเฮ้ยเอาทำไงอ่ะไอ้หนุ่มเอาอย่างงี้เดี๋ยวพี่ชุบให้
เดี๋ยวคนนี้ผมแล้วคนเนี้ย
รอพี่ครับ เอ้ยมึงกลับไปหาเขากันดี รอพี่กดเรียกเคสเลยพี่เดี๋ยวผมออกค่าหมอให้ ไอ้เชี่ยโทษทีพี่มันไปโดนครับขอโทษครับ
โดน สีเหี้ย ยาอีกยาอีก
พี่ขอโทษพี่เรียกเคสเลยเดี๋ยวเพื่อนผมจ่ายให้
เดี๋ยว ผมออกตังค์ให้ครับพี่
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ค่าทำขวัญประมาณ5
มึงเจอกู
บาท
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
โหลพี่ชายขอโทษด้วยครับพี่
พี่กดเรียกเคสเลยพี่เดี๋ยวเพื่อนผมจ่ายให้
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ค่าทำขวัญไป100,000
พ่อมึงไม่มีถึงเพื่อน
พ่อมึงด้วยกูแจ้งด้วยไอ้เหี้ย ไม่ผมสลบอยู่ครับผมไม่รู้ครับไอ้เหี้ย
เหรอพี่ พี่อะไรวะพี่ทำไมมือเขาขยับอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เลยครับ
พี่เขาสลบอ่ะพี่
เขายี่หมดนอน
มือขยับอ่ะไม่พี่เขาสลบ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้เลย
ไอเนี่ยไม่ เขาแทงเขาเล่นกับผมอยู่เว้ยแล้วเขาผม อย่างนี้เลย
เฮ้ยพี่มีที่ชุบป่ะพี่ เฮ้ยพี่ชุบพี่คนนั้นให้หน่อยดิหัวขาวอ่ะเดี๋ยวผมให้ตังค์พี่
พี่หัวขาว
ใช่เหรอ
ใช่พี่อีเฮียนี่ครับไม่เลย
เฮ้ยขอโทษด้วยนะครับพี่
ไม่เขาสลบเขาไม่รู้ตัว
เฮ้ยแล้วเขากดเคสยังวะ
เขาจะกดเคสอ่ะหายแล้วพี่เขากดเคสยังอ่ะพี่กดเคสยังอ่ะ
เอาครับกดรับเอ้ยเดี๋ยวผมให้ดี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาเลยครับ ใครแทงผมนะเมื่อกี้
ผมพี่ผมขอโทษด้วยครับ
อ่ะ
ผมเป็นคนเรียกเองครับเคสอ่ะคุณหมอ
โอเคครับ
นะครับแม่ใส่บินให้ผมเลย เอ้ยอะโหลพวกเอ้ยมึงมารวมเลเวลบนดิพวกมึงอ่ะ
ครับพี่เลี้ยว
มึงมาดิพี่มันมีคนมาแทงกูน่ะ
ครับได้
ครับคืออะไรอ่ะพี่เลี้ยว
ครับกำลังไป
มาเบลบนมาเบลบน
ใส่บินก่อนนะครับ
ได้ครับได้
นะ
เลเวลบนหน่อยนะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออมาเลย
กำลังไปกำลังไปใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ ประมาณ37ไมล์
จูมันมาดักหน้าตู้แดงเฉยเลย เฮียจูกับพี่ซอเนี่ย
โดนอะไรนะ ดักหน้าตู้แดง
พี่ยังผมเรื่องอะไร
ไอ้นี่มาดิ
เราเล่นกันไม่หรอเล่นกันแล้วมาแทงผมไหมอะ
ไม่รู้ผมไม่ได้แทงผมต่อย
อะไรวะ
คนนู้น
อะไรมึงเล่นกับเพื่อนมึงปะล่ะเมื่อกี้
ด่ากูที่แลนด์ไอ้นี่มันมาด่ากูที่โป๊
อ่ะกูพูดถูกไหมเล่นกับเพื่อนมึงอ่ะ
รอสักครู่นะครับ
ดูมันแต่งตัวก็รู้เลยพี่แต่งตัว
เฮ้ยเอาเรื่องไปเรียวก่อนเอาเรื่องไปเรียวก่อนเรื่องไปเรียวก่อน
ไกลไกล
อะไรอ่ะจ่ายบินยังอ่ะพี่
อะไรนะพี่
อะไรยังไง
ค่า ฉีดยา
พี่เอายังไงอ่ะ
จะเอายังไงอ่ะไม่มึงอ่ะจะเอายังไง
เอามาพี่เดียวไปแล้วเมื่อกี้ผมฟังคือ
เรื่องแทง
แทงผิดพี่มันไปโดน
ผมมาถึงละแต่
หมอเจ้าหน้าขอรีตอมอไปนึงครับมันกด
ผมไม่ได้ตั้งใจด้วยพี่
ไม่คือมึงจะแทงเล่นกับเพื่อนมึงแล้วมึงจะแทงผิดใครก็ได้เหรอ
ถึงแล้วพี่อยู่ไหนพี่เลี้ยว
ไม่ครับมันไปโดนเฉยพี่
ไม่แล้วมึงจะชดใช้ไงอ่ะมึงจะชดใช้ไง
ลองตัวผมมีแค่เท่าไหร่เองวะพี่
เท่าไหร่
โอ้เคลียร์ทั้งตัวไม่มีสักบาทเลยเหรอวะ
พี่ตอนนี้พี่ต
ไม่มีอะไรแล้ว
มึงคุยกับใครอ่ะมึงคุยกับใคร
มันมี
ไม่มึงจะใช้กูยังไงมึงจะใช้กูยังไงพวกมึงอ่ะ
พี่อยากได้อะไรอ่ะทั้งตัวผมไม่มีอะไรเลยมั้ง
มึงเสนอมาดิ
เฮ้ยอย่าใส่เกาะเข้ามานะมึงอย่าเพิ่งใส่เกาะ
ผมมีไอ้เพชร ไอ้ diamond อ่ะพี่แล้วก็ไอ้
ตั้งไว้ทีนึงอยู่ไหน
แดงๆเนี่ย
เลเวบนเลเวบน
แล้วก็ไอ้เหรียญฮาโลวีน8อันเนี่ยพี่ผมเพิ่งเข้ามาไม่มีอะไรเลย
เออ
พี่มันแทงพี่ด้วยเหตุผลอะไรอ่ะมันพี่ได้ให้ขอเหตุผลมันปะ
ไม่มันแทงเล่นกับเพื่อนมันเว้ยแล้วมันก็มาแทงตรงกูน่ะ แล้วมันก็แทงกูน่ะ
ไอ้นี่ที่ไป เก็บเห็ดกันนี่ใช่ไหมเนี่ยที่จมรถจมน้ำปะ
เออใช่ครับพี่ใช่ครับ
เอาบัตรไปดิเอาบัตรมาดิสองคนเลยเอาบัตรมา
บัตรอะไรครับพี่บัตรประชาชนเหรอ
เออบัตรประชาชนเอาบัตรมา
ไหนอะพี่
เอามาบัตร
มันให้ดูยังไงอ่ะ
พี่ทำไมเสียงผมสะท้อนวะ
ไอเปิดเป๋าอ่ะแล้วก็ ID card อ่ะ
แล้วก็กดอะไรอ่ะพี่
เนี่ยป่ะพี่
เออ
แล้วกดอะไรต่ออ่ะพี่
ใช้อ่ะใช้บัตรอ่ะใช้บัตร
ได้ครับแป๊บนึงนะ นี่ป่ะพี่ใช่ปะ
ไม่เห็น เอาส่งมาใหม่ส่งมาใหม่
ไอ้รีฟิกโชว์บัตรให้พี่ดิ
ไหนอันนี้ของใครอ่ะ
นั่นนะพี่
ของผมพี่
โชว์บัตรให้พี่โชว์บัตรให้พี่
อันไหนอันไหนอีกคน
แล้วของผมเสื้อขาวๆอ่ะ
อ่า
ขึ้นไหมพี่
ไม่ขึ้น เอามาใหม่ก่อนมาใหม่
เดี๋ยวผมส่งใหม่ก่อน แป๊บนึงครับ
พี่ส้มมา
ได้เลย
พี่ก็เป็นใช่ไหมเนี่ย
มึงเอาไปเลยการ์ดเบอร์เซิร์ฟ
ฮัลโหลลองกด save ดูครับ พี่ แล้วทำไมพี่เขาไปได้วะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เนี่ย ก็ไม่เด็กนี่หว่า เออแล้วนี้เอาไงคือจะใช้หรือจะมีเรื่องต่อ
ใช้ก็ได้ครับผมแต่ผมไม่มีอะไรอ่ะผมเพิ่งเข้ามา
เนี่ยไปจกปูนมาคนละ20 ถุง
ได้ครับ
ได้พี่ได้พี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเบอร์มาเอาเบอร์มาได้เอาเบอร์มา เสร็จ
เอาเบอร์ของอันนี้ก็ได้ครับยังไงผมก็ออกพร้อมกัน
155284พี่
504049ส่งข้อความมา
อะไรนะพี่
504049น่ะไปจกปูนมาคนละ20 ถุงแล้วส่งข้อความมา
ทั้งหมด40ถุงใช่ไหมพี่
เออ40 ถุง ไม่ภายในวันไหนจะจกให้ได้วันไหน
มานี่มานี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
อยู่ถึงกี่โมงวันเนี้ยอยู่ถึงกี่โมง
น่าจะยาวอยู่อ่ะพี่แต่เพื่อนผมไม่แน่
เอ้ยกดผิด
คนไหนฉีดยาครับ
ผมพี่ ผม
ผมไม่ฉีดแล้วหมอ
สองคนใช่ไหมครับ
ผมไม่ฉีดแล้วครับตังค์หมดแล้วครับหมอ
ครับผม
ฉีดหัวเขียวคนเดียวครับ
ผมหมอ
ใส่บินที่ใครครับ
ใส่บินผมมาแล้ว
โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่
ไม่แป๊บนึง เอ้ยไปทำสัญญาสภาได้ปะวะ
เขาเป็นประชาชนปะมันน่าจะทำได้ปะ
สภา
ไม่ก็ทางด้านเราไง ไม่เอางี้นะเราไปจกปูนคนละ20 ถุงอ่ะแล้วก็ถ้า เอาไหมพี่ถ้าคิดจะบิดก็ไปปลอมตัวเนียนๆแล้วกัน
ไม่น่าบิดหรอกพี่
เท่านั้น
เพราะน่าจะเล่นไม่ยาว
นั่นแหละ
ครับพี่ครับ
เออไปจกปูนมา
ไปให้โชว์ไป
แล้วพี่มันใช้มันเป็นมินิเกมยังไงวะพี่ จกปูนอ่ะ
แค่กดเฉยๆง่ายๆนั่นแหละ20 ถุง
อ๋อ
ชิวอยู่แล้วเราหน้าสายจกปูนอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเราไปแลนต่อของเราต่อดีกว่าเฮีย
เดี๋ยวแยกย้ายเลย
พี่บอม พี่บอมไหมครับพี่บอมใช่พี่บอมไหม
ไม่ใช่ครับ
รอพี่บอมมาหนึ่งนะพี่ พี่บอมใช่พี่บอมไหม เดี๋ยวเราเล่นไอ้หนอกกันรอบ5 ทุ่มนะ เข้าใจปะ ตอนนี้พี่มีของไหมมีพวกกรอบมีพวกเพนไหมแล้วก็มีพวกไอ้ที่ชุบไหมอะ
เอ้าคืออะไรอะ
งานเนี้ยดิ
เฮีย
อะไร
เฮียเรียกเฮียแล้วไปส่งพาวหน่อยไปส่งพาวหน่อยรถหาย
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ